สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับนี่คือแบงค์ยี่สิบรอเก้าเป็นแบงค์ยี่สิบรอเก้ารุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีตังหยอดกระปุกนะฮะ เมื่อห้าปีที่แล้วเมื่อสิบปีที่แล้วสิบห้าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วลองลองเอาตัวกระปุกเนี่ยออกมาดูครับ ลองเอาตัวกระปุกออกมาดูครับว่าในกระปุกนั้นมีเหรียญเก่ามีแบงค์เก่าหรือเปล่า ถ้ามีแบงค์เก่าอยู่และถ้าเป็นแบงค์ยี่สิบลองหยิบขึ้นมาดูครับว่ามีรุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือเปล่า ถ้ามีแบงค์ยี่สิบรุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและเป็นใบเดียวกับใบนี้เนี่ยผมอุจิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อจ่ายเงินสดทีใบละ แปดหมื่นเจ็ดร้อย บาทครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ คุณผู้ชมครับผมอุจิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นครับผมรับซื้อเหรียญเก่าผมรับซื้อแบงก์เก่าผมรับซื้อเหรียญรุ่นพิเศษผมรับซื้อแบงก์รุ่นพิเศษผมรับซื้อเหรียญหายากผมรับซื้อแบงก์หายากครับ นี่คือแบงค์ยี่สิบรุ่นเก่าและหายากมากๆครับสำหรับแบงค์ยี่สิบใบนี้ผมรับซื้อใบละ แปดหมื่นเจ็ดร้อย บาทครับ คุณผู้ชมครับผมมีบริการเดินทางไปรับซื้อเหรียญเก่าและแบงค์เก่าถึงหน้าบ้านนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับวันนี้คือวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกหก วันพรุ่งนี้คือวันที่สองตุลาคมสองห้าหกหก วันพรุ่งนี้ผมเดินทางไปรับซื้อเหรียญเก่าและแบงค์เก่าผมเดินทางไปรับซื้อสองหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านแรกคือบ้านหนองขามตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หมู่บ้านที่สองคือบ้านสะพานสูงนะครับตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านบอกว่าพี่ครับพี่ครับผมเป็นคนยากคนจนครับผมไม่มีรถส่วนตัวครับผมมีสิทธิ์ขายไหมคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมมีสิทธิ์ขายอย่างแน่นอนครับเพราะว่าผมจะเป็นฝ่ายขับรถเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ อ่ะมาดูรายละเอียดกันเลยนะว่าแบงค์ยี่สิบใบนี้มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ จุดนี้ก่อน ตัวเลข ยี่สิบ บาท ส่วนข้างบนนั้นเป็นสีส้ม ข้างล่างเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวเลข ยี่สิบ บาท เป็นตัวไทยนะครับ มีรูปพระอาทิตย์ตรงนี้นะครับ รูปดอกไม้ตรงนี้ครับ ตัวเลข ยี่สิบ บาท เป็นตัวอาราบิกครับ ตรงนี้ล่ะ เป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ มือซ้ายถือเชือกอยู่นะ มือขวาถือดาบฮะ ทหารทางขวาที่เห็นอยู่เนี่ยมีหนึ่งคนเนาะ ทางซ้ายมีอยู่สองคนนะครับ ภาษาไทยเขียนชัดเจนว่าเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพอพานจุดสอสลาจุด สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ครับ พญาครุฑเป็นสีน้ำเงินปีกซ้ายปีกขวาเป็นสีส้มครับ อ่ะ นี่คือด้านแรกนะครับ อ่ะ คุณผู้ชมฮะ ดังนั้นใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้นะ ห้ามใช้จ่ายนะ เก็บไว้ครับ แล้วผมจะเป็นฝ่ายขับรถไปรับซื้อครับ คุณผู้ชมครับ ผมไม่ได้รับซื้อแค่แบงค์นะ เหรียญผมก็รับซื้อคุณผู้ชมฮะ เหรียญผมก็รับซื้อครับ นี่คือเหรียญห้าบาทรอเก้า เหรียญห้าบาทรอเก้า เหรียญนี้นะครับ ผมอุจิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ หกหมื่นสี่พัน บาทครับ มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยเนาะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้า หันทางซ้ายมือครับ ภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชครับ ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่เก้า อ่านี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างล่างก่อนเนาะ เลขห้าตัวไทย ตัวหนังสือคำว่าบาท เลขห้าอาราบิกครับ ตรงกลางเป็นรูปพระราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยครับ พอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ผมรับซื้อเหรียญละ หกหมื่นสี่พัน บาท ใครมีเหรียญนี้และมีทั้งหมดกี่เหรียญ บอกให้ผมทราบได้คลิปหน่อยครับ ว่าคุณผู้ชมนั้นมีทั้งหมดกี่เหรียญครับ คุณผู้ชมฮะ ต้นคลิปผมแจ้งราคาแล้วนะ ต้นคลิปผมแจ้งราคาแล้วว่าผมรับซื้อใบละ แปดหมื่นเจ็ดร้อย บาท ด้านแรกอธิบายหมดแล้วเนาะ อ่ะ ไปดูด้านที่สองกันครับ ด้านที่สองครับ จะต้องมีรอเก้าตรงนี้ครับ ตัวเลข ยี่สิบ บาท เป็นตัวไทยครับ ตัวเลข ยี่สิบ บาท เป็นอาราบิก ส่วนข้างบนเป็นสีชมพูนะครับ คุณผู้ชมตรงนี้สำคัญมากครับ ใบนี้ผมรับซื้อใบละ แปดหมื่นเจ็ดร้อย บาท จะต้องมีเลขเก้ากับฉอชิงตรงนี้นะครับ ใครมีเลขเก้ากับฉอชิงครบทั้งสองตัว ผมจ่ายเงินส่วนเทียบใบละ แปดหมื่นเจ็ดร้อย บาทครับ คุณผู้ชมท่านบอกพี่ครับ ผมไม่มีอนาคตผมมีขายได้ไหม ขายได้ครับ แนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมบางท่านบอกพี่คะพี่คะหนูมีฉอชิงค่ะแต่หนูไม่มีเลขเก้าของหนูเป็นเลขตัวอื่นค่ะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลขศูนย์ฉอชิงเลขหนึ่งฉอชิง เลขสองฉอชิงเลขสามฉอชิงเลขสี่ฉอชิงเลขห้าฉอชิง เลขหกฉอชิงเลขเจ็ดฉอชิงเลขแปดฉอชิงพี่รับซื้อไหมเป็นเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ผมรับซื้อราคาต่ำกว่านี้นะครับ ดังนั้นใครมีเลขตัวอื่นและอยากทราบราคาแนะนำไปดูคลิปอื่นนะครับผมแจ้งราคาไว้ในคลิปอื่นแล้วเนาะ ตัวเลขยี่สิบบาทตรงนี้เป็นอาราบิกครับยี่สิบบาทตรงนี้เป็นตัวไทยครับ รูปพญาครุฑตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือยี่สิบบาทรัฐบาลไทยครับ อาคุณผู้ชมจุดนี้สำคัญครับ ใบนี้ผมรับซื้อใบละ แปดหมื่นเจ็ดร้อย บาทจะต้องมีเลขเก้ากับตัว J นะ ใครมีเลขเก้ากับตัว J เนี่ยมารับเงินสดจากผมไปเลยนะครับ คุณผู้ชมท่านบอกพี่ครับผมไม่มีอนาคตผมมีขายได้ไหมขายได้ครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมท่านบอกว่าพี่คะพี่คะหนูมีตัว J แต่หนูไม่มีเลขเก้าค่ะ ของหนูเป็นเลขศูนย์ตัว J เลขหนึ่งตัว J เลขสองตัว J เลขสามตัว J เลขสี่ตัว J ห้า J หก J เจ็ด J แปด J เนี่ยผมก็รับซื้อครับแต่รับซื้อราคาต่ำกว่านี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ใครมีนาฬิกาหยิบนาฬิกามาดูวันที่นะครับ วันนี้คือวันที่หนึ่ง พรุ่งนี้คือวันที่สองวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเดินทางไปรับซื้อเหรียญและรับซื้อแบงค์ถึงหน้าบ้านนะครับ คุณผู้ชมครับผมไปอ่านความคิดเห็นใต้คลิปมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ผู้ชายเขียนว่า มีแบงค์ห้าร้อยหนึ่งใบครับ เอฟ ซี ผู้ชายได้ทิ้งบ้านเลขที่ทิ้งไว้เนาะหมู่บ้านเป็นบ้านหนองขามตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่ะ เอฟ ซี ผู้ชายครับ อย่าลืมนะวันนี้วันที่หนึ่งพรุ่งนี้สองตุลาคมเดี๋ยวผมไปที่หมู่บ้านหนองขามเดี๋ยวผมไปรับซื้อให้ครับ มาอ่านของ เอฟ ซี ผู้หญิงนะครับ เอฟ ซี ผู้หญิงเขียนว่ามีเหรียญห้า หนึ่งเหรียญค่ะ เอฟ ซี ผู้หญิงได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านสะพานสูงตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ ดังนั้น เอฟ ซี ผู้ชายกับ เอฟ ซี ผู้หญิงที่มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะครับ คุณสองคนอย่าลืมนะวันนี้คือวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกหก วันพรุ่งนี้คือวันที่สองตุลาคมผมนัดคุณสองคนคือวันที่วันพรุ่งนี้สองตุลาคมสองห้าหกเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมไปสองหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านแรกเป็นบ้านหนองขามเนาะของ เอฟ ซี ผู้ชายนะครับหมู่บ้านที่สองคือบ้านสะพานสูงเป็นของ เอฟ ซี ผู้หญิงครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากขายเหรียญอยากขายแบงก์กับผมนะครับผมมีบริการเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ คุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนเขียนชื่อจังหวัดมาเลยนะครับอยู่จังหวัดไหนเขียนชื่อจังหวัดมาเลยครับจังหวัดไหนมีคนมากกว่าผมจะไปจังหวัดนั้น ก่อนนะครับ